บางคนบอกว่าเราพูดแล้วน่าเบื่อ พูดแล้วไม่น่าฟัง คุณรู้ไหมครับว่ามันเกิดจากอะไร สวัสดีครับ พบกันในรายการ Mobile Training by Dr. Chom บางคนบอกว่าเราพูดน่าเบื่อ เราพูดไม่น่าฟัง มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากหลายปัจจัยครับ แต่ปัจจัยอย่างหนึ่งเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญสำหรับนักพูดเลยก็คือ เราจะต้องพูดโดยไม่มีขยะของการพูดที่จะทำให้เขาเกิดความรำคาญที่หูคนฟัง ขยะของคำพูดคืออะไรครับ คือคำที่ไม่มีสาระแต่เรามักจะนำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นคำเอออะอึมอึกอัก ไม่ว่าจะเป็นคำว่าเนี่ยเงี้ยงิ่งเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคำว่านะครับนะคะนะฮะซึ่งมีมากบ่อยซ้ำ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 จนเกิดความรำคาญที่หูคนฟัง นั่นก็หมายความว่าเขาจะรู้สึกเบื่อที่ได้ยินคำพูดนี้บ่อยๆ จนเกิดความรำคาญ และก็ไม่อยากจะฟังเรา ดังนั้นถ้าเราตัดคำต่างๆเหล่านี้ออกไป รับรองว่าคำพูดของเราจะสละสลวยขึ้น และทำให้คนฟังไม่เกิดความรำคาญ และเขาก็จะอยากฟังเราพูดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบได้อย่างดีเลยครับ